มาเลยต่อให้หมดเลย นี่แหละข้อดีของการเอาโบล่ามา <laughs> ชิบหายกูจะตายกูจะตาย กราบสวัสดีชาวไทยทุกท่านกันทุกๆคนเลยนะครับผมที่ใช้ออกซิเจนในการหายใจหรือแม้กระทั่งใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการหายใจก็ตาม วันนี้ผมสังเกตว่าสมาชิกในบ้านผมนี้ก็ค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นมาและ ประชากรก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆผมเลยมีแผนที่จะสร้างบ้านใหญ่ ขึ้นแต่ว่ามันต้องใช้ไม้เป็นจำนวนมากแล้วก็ทัดเป็นจำนวนมาก
Okay.
ภารกิจของเราใน EP นี้ก็คือเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่แดนหิมะแล้วจับเจ้าแมมมอสมาในการหาไม้หาทัช และสร้างบ้านของเราครับผมโอเคไปกันซึ่งก่อนคลิปตะกี้นะ ที่ผมลองไปเล่นดูอ่ะเจ้าหมีนี่เวลามันวิ่งนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ เนี่ย เวลามันวิ่งเว้ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆอ่ะวิ่งเร็วแบบโอ้ แม่งไม่แปลกเลยที่แบบคลิปตะกี้ผมจะโดนมันไล่ฆ่านะจนเกือบตายดู speed มันสิครับ What เอาเหมือนแบบชีวิตจริงเลยนะแต่ว่าชีวิตจริงมันก็วิ่งเร็วอย่างนี้แหละหมีอ่ะ แล้วก็พอจับแมมมอสเสร็จผมสร้างบ้านใน EP นี้เสร็จผมว่า EP หน้าผมไปจับเจ้าเล็บยาวนะแต่ว่าถามว่าเลเวลผม ขี่ได้ยังก็ยังขี่ไม่ได้หรอกครับยังขับอ่านไม่ได้ แต่ว่าในกล่องสมบัติที่ผมนี่ผมเปิดได้เจ้านี่ครับผมก็คืออานของเจ้าเล็บยาวนะแต่ว่ามันจะใช้ ไม้ใช้ไฟเบอร์ใช้เหล็กเนี่ยเยอะขึ้นหน่อยเพราะว่ามันได้เกราะที่เยอะมากโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่แดนหิมะเลยครับผมไป เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง แดนหิมะเป็นที่เรียบร้อยทางขวานั่นก็เจ้าเร็กซ์นะ เดี๋ยวหาแมมมอสก่อนดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ใกล้กับแมมมอสที่เราจะจับอ่ะมันต้องเคลียร์อยู่แล้วเว้ย จะมีพวกทีเร็กซ์แล้วก็ พวกสัตว์อันตรายเกิดเยอะมากเลยนะในแดนหิมะ เป็นจุดเกิดที่ใครเลือกจุดแรกเนี่ยเวลาเข้าเกมเนี่ยถือว่าเป็น ระดับ hard กันเลยทีเดียว แล้ว แมมมอสกูอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้วตัวแรกแต่ไม่ค่อยถูกใจสีเลยว่ะ เดี๋ยวหามุมดีๆก่อน ไม่ค่อยจะถูกใจสีนะ เลเวล100แต่ว่าโอเคนะเลเวล มีเสือเขี้ยวดาบที่อยู่ระหว่างมัน3ตัว ผมขอบินดูอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนดีกว่าครับ เผื่อเจอทำเลสวยๆเจอเวลสวยๆสีสวยๆเงี้ยมันจะโอเคกว่าแต่เวลเยอะเวลน้อยประสิทธิภาพเท่ากันนะในการที่จะหาวัตถุดิบหาไม้หาอะไรพวกเนี้ย ความสามารถมันแต่ผมก็อยากจับเวลเยอะได้แหละ มันโหด นี่สีเขียวดูก่อนเวลเท่าไหร่ เวล70มาเอาตัวนี้แหละ เจ้าแมมมอสนี่จะกินไข่ของแรปเตอร์นะครับผมแต่ว่าก็กินเบอร์รี่กินอะไรได้ อ่ะเดี๋ยวให้เจ้านกมันอยู่นี่แล้วกันผมลงไปสู้กับมันก่อน มา เดี๋ยวเรายิงมันจากตรงนี้แหละ ดูว่ามันจะมาถึงเราไหม ไป โดนผมบอกเลยนะถึงปืนผมจะไม่แม่นแต่หน้าไม้ผมก็ไม่ค่อยแม่นเหมือนกันนั่นแหละ นั่นไงไม่น่าพูดดักไปเลยเดี๋ยวมันก็วิ่งมาครับ โดนดอกที่2 3สบายครับอย่างนี้สบายบอกเลย4มันขึ้นมาไม่ได้นะถ้าหาเนินยิงดีๆนี่จับได้ทุกตัวเลยนะครับผมสัตว์นี่ เฮ้ยมึงอย่าบอกว่ามึงขึ้นมาได้นะเฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วมันหนีแล้วครับผมหนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้วเรียบร้อยเอ้ยทำไมมัน easy จังวะ easy taming timing หรือเปล่า taming โอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเรียกเจ้านกเราลงมา เลื่อนดิมันเลื่อนยากจังวะเฮ้ย เดี๋ยวผมจะยัดยาคูณ10นะครับแล้วก็ ให้มันกินแครอทที่ผมเตรียมมา เอาเรียกมันมาทำไมวะยาคูณ10ก็อยู่นี่แครอทก็อยู่นี่ ขึ้นทุกวันนะครับผมยิ่งทำคลิปก็ยิ่งหลอน ไปขึ้นทีละ8ก็น่าจะประมาณ 10-20 นาทีครับ ระหว่างนี้เราก็ดูรอบๆเฮ้ยช้างตัวนี้ทำไมสวยจังวะสีสวย
Wow.
เวล15เอาอีกสักตัวไหม อันนี้เพศไหนนี่เพศเมียไอตัวที่ผมจับล่ะ เพศผู้ เอาดีไหมครับทุกคนแต่ว่ายาคูณ10ผมมีอันเดียวอะดิ ผมเอามาแค่อันเดียว ค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ คลิปนี้ถ้าผมจับแมมมอสเสร็จผมว่าจะลงถ้ำจับอาเรโนนะครับผมหรือจะคือเจ้าแมงมุมแล้วผมก็จะไปลงถ้ำเยติ คลิปหน้าค่อยว่ากันส่วนคลิปหน้าแล้วกันล่ะส่วนเจ้าแมมมอสนี่ก็จับให้มันได้ก่อน นั่นไงกูว่าแล้วมันจะต้องมีสัตว์ดุร้ายที่อยู่ใกล้ๆนี่เล็กเวล135มันโหดกว่าตัวอยู่บ้านอีกนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันวิ่งมาเลยเหรอชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ดีละไม่ดีละไม่ดีละจริงๆครับท่านผู้ชม ผมว่าผมสู้มันไม่ได้ว่ะจริงๆนะ ผมจะแบบ ยังไงดีอะโอ้โหหมาป่าอีก ผมจะล่อมันออกมาไกลๆจากช้างที่ผมกำลังจับ มาเลยต่อให้หมดเลย นี่แหละข้อดีของการเอาโบล่ามา
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
คนนี้เราก็ยิงยาสลบไปครับเจ้าเล็กไปไหนแล้ว ทีเล็กไปไหนหรอวะไม่ใช่มันกลับไปกัดลูกผมเหรอ สลบไปตัวหนึ่งครับ สลบไปสลบไปเอ้ย สลบไปดิ ง่ายเฮ้ยมันกลับมาแล้ว ไหนต้องงัดกันหน่อยงัดกันหน่อยไหมอะ งัดกันหน่อยไหมล่ะ เฮ้ย มันขึ้นมาไม่ได้หรอกมันขึ้นมาไม่ได้หรอกตรงนี้มันขึ้นมาไม่ได้หรอก มันขึ้นมาไม่ได้จริงว่ะมันขึ้นมาไม่ได้จริงว่ะโอ้โหไอ้ชายแค่นั้นแหละ ได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้นแหละจริงๆให้แค่นั้นแหละ ขึ้นมาไม่ได้ก็ได้แค่นั้นแหละไอ้หนุ่มไอ้หนู ชีเล็กมันก็แค่ขนมกรุบกรอบครับผม ถึงจะหยาบไปหน่อยแต่ก็เคี้ยวได้ละเอียด อะไรวะ ยิงเข้าไปที่ตา ยิงเข้าไป ตายต้องตายแล้วแหละ ยิงเอาจริงก็น่าจับเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้ที่จะขี่ได้ไง ผมจะจับแมมมอสไงไม่ได้มาจับเจ้าทีเล็ก มันเสนอหน้ามาจริงๆเลยตายไปดิ เดี๋ยวขอเล็งเล็งแม่นๆดิโอ้โห10 กว่านัดมันยังไม่ตายเลยอะเอาดิ ถ้าเกิดให้ผมไปสู้กับมันตรงๆกระสุนผมหมดแล้ววะถ้าให้ผมไปสู้กับมันตรงๆเอามีดแลกมันอะ มีดผมมันไม่ได้แรงขนาดนั้นเว้ย เอาปะล่ะ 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 แล้วกูไปใกล้มันจังล่ะ เฮ้ยโชคดีว่ะตรงนี้มันเป็นบั๊กเรียบร้อยมันเป็นบั๊กนะครับผมเลยขึ้นมาไม่ได้ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ แหม ทำกูกรี๊ดเกือบทุกคลิปเลยแต่คลิปนี้ไม่ขอกรี๊ดกันแล้วครับผมระดับเซียนนะ โอเค ดูซิมีอะไรบ้างลูกธนูโห อะไรวะนะเดี๋ยวกลับไปจับแมมมูธอะไรล่ะโอ้โหเล็กอีกตัว 2 ตัวเลยเหรอผมบอกแล้วว่าแถวนี้มันเถื่อน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้โหเวลก็15ว่ะมีแต่แบบสูงๆทั้งนั้นเลย ยิงล่อมันดีไหมครับทุกผู้ชมแต่ระยะทางแมมมอสกับเล็กมันไม่ได้ไกลกันเลยนะเว้ยห่างกันไม่ถึง100 เมตรนะ50 เมตรเองนะครับ เดี๋ยว ขอดูเชิงดูราดราว เดี๋ยวครับ โบลาขึ้นมาด้วยอีกอันหนึ่งเผื่อหมาป่ามันเข้ามาร่วมวงนะ มาเดี๋ยวผมยิงช่วยไอ้ หมาหน้าหนูนี่ก่อนแล้วกัน ไม่โดนนะ ทุกคนว่าผมยิงอย่างนี้กับยิงแบบใช้กระสุนยาสลบแบบไหนมันดีกว่ากันวะผมว่ายิงแบบนี้แหละดีกว่าใช่ปะผมคิดถูกใช่ปะ มันใกล้ตายยังวะ
Run.
เฮ้ยใกล้ตายไม่ตายไม่รู้กูนี่จะตาย กูจะตาย มาดิมาดิ ไอ้หนุ่ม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 วิ่งสิหนุ่มกูเนี่ยหนุ่มอะ
Nope.
เออ <laughs> ชิบหายกูจะตายกูจะตายวิ่งก่อนวิ่งก่อนหุยปรับมุมมองดีๆวิ่งก่อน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 เอาจริงๆเอาจริง เอาดีๆเอาดีๆมุมไหนวะที่มันวิ่งขึ้นมาไม่ได้มุมไหนไม่รู้ ตายดีเฮ้ยเลือดมันเหลือเยอะแค่ไหนวะผมไม่ได้ปรับแบบให้มันดูเลือดให้มันดูเลือดได้ยังไงประเด็นน่ะ ตายดิเฮ้ยเฮ้ยหลังชนฝาแล้วหลังชนฝาแล้ว
เพื่อน
เอาดิหลังชนฝาแล้ว
ชนฝา
ต้องวัด
Yeah, boy.
แล้ววะเฮ้ยเลือดเหลือ96เองเหรอ แม่รู้อย่างนี้กูเอามีดฟันตั้งนานแล้วนะกูแลกมึงตั้งนานแล้วนะ หิวนะหิวนะเดี๋ยวขอกินก่อน ใกล้จับเสร็จยังจะตายแล้วว่ะ เลือดเหลือแค่นี้เอง เฮ้ย97โอเค มา ถือว่าทันท่วงทีใส่อานให้เลยไม่รีรอไม่รอรี ว้า ดูดีว่ะ แมมมอสยุคดึกดำบรรพ์ ชนเลื่อนลงกระทืบเลื่อนลงกระทืบนะครับผม เนี่ยได้ไม้กับทัดเยอะมากเลยนะเป็นตัวฟาร์มชั้นยอดชั้นดี โหแล้วทำไมมัน เลือดมันจะลดอะไรขนาดนั้นวะ ถ้างั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม request มันกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าเลือดผมนี่จะน้อยลงเดี๋ยวพอนั้นมันจะตายนะเดี๋ยวค่อยไปดูสรรพคุณมันตอนอยู่ที่บ้านสรรพคุณกูเรียกเป็นยาเลยไป แววนะครับผมเจ้าช้างของเราแมมมอสดิอย่าเรียกช้างนะครับผมแมมมอสมันตัวใหญ่มากเลยนะดูดิโอ้โห แม่ เฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะเอาจริงแมมมอสดิผมก็เพิ่งเคยจับนะ กูเล่นมานานจริงวะเนี่ยทำไมกูเพิ่งเคยจับกับทุกตัวเลยเนี่ยหาไม้ได้เยอะมากเลยนะครับผม เนี่ยปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บได้เยอะมากเลยนะแล้วก็ขนของได้เยอะมากเหมือนกันจะพูดว่าเยอะมากเยอะไปไหนเนี่ย สามารถเก็บของได้650ก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าก็เยอะแหละ หรือเปล่าเฮ้ยหรือผมคิดว่ามันจะเป็นเหมือนไอ้เจ้าแองกิโลวะที่ว่าน้ำหนักเหล็กอะเวลาเก็บอะเวลาคนเก็บใช่ไหมกับเวลามันเก็บอะน้ำหนักมันจะต่างกันเว้ยคือแองกิโลมันเก็บได้700แต่ว่ามันจะขึ้นว่าหนักแค่400อันนี้เจ้าแมมมอสเนี่ยเก็บไม้ได้เป็นพันอาจจะขึ้นแค่500กิโลหรือไม่ก็300นะทั้งที่ความเป็นจริงควรจะขึ้น 700-800 เดี๋ยวต้องมาดู
Okay.
ตอนนี้จริงด้วยครับ มันเก็บไม้ไป900ซึ่งน้ำหนักจริงๆอ่ะมันคิดแค่71เว้ยในตัวช้างแต่ถ้าเกิดเอามาที่เราดิ คิดไปละ291ดูดิ เนี่ย โหถือว่า ได้เรื่องเลยนะเจ้าช้างแหละ แม่ อ่ะเดี๋ยวอีกความสามารถพิเศษหนึ่งผมรู้สึกว่ามันจะพ่นน้ำได้ด้วยนะแต่ว่าขอลงไปให้มันสูบน้ำขึ้นมาก่อน นี่ไง มันจะชูงวงแต่กี้มันชูงวงใครเห็นบ้างใครเห็นบ้างนี่ไง มันชูงวงจริงนะครับผม ไง ไหนถ่ายรูปสิ แม่ อย่างกับช้างศึกในสมัยอยุธยากันเลยทีเดียวไง และหลังจากที่มันชูเสร็จนะครับผม ดูความสามารถพิเศษมันต่อไปนะครับผมจะไปใกล้ไอ้เจ้า พาราซอนะเลื่อนขึ้นบนครับ นี่มันจะพ่นน้ำครับ <laughs> เอาเรื่องว่ะมี damage ไหมวะที่พ่นน้ำเนี่ยอยู่ไหนวะพาราซอ อ้าว เลือดมันก็เท่าเดิม ไม่มีประโยชน์เลยแต่ต้องบอกนะครับว่า เท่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 มาก แล้วก็ ใช้ประโยชน์ได้มากเหมือนกัน เพราะมันเก็บไม้เนี่ย ได้เยอะ แล้วน้ำหนักเนี่ยมันก็เก็บในตัวช้างได้มากผมจะอธิบายยังไงช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามันดีมากแล้วกัน ไปเดี๋ยวลองเอามันไปสู้ดูครับผม ช้างปะทะ โดโด้ไหม <laughs> ช้างปะทะโดโด้อะไรที่สู้กับโดโด้แล้วแพ้บ้างครับผมขอถามหน่อย อันผมอยากรู้จริงๆนะทุกคนว่าจะมีตัวอะไรที่สู้กับโดโด้แล้วแพ้ป่ะ ฮะผมว่าไม่มีแล้วมั้งนะในอาร์คอะหรือว่ามีวะไม่นับโดโดยักษ์นะ แล้วนี่เจ้าอินโกโดดอนมันตีเดโลอินโกโดดอนมาเจอกันหน่อยอย่าหนีดิ อ้าว ผมน่าจะรีวิวอยู่ที่แดนหิมะเลยเนาะให้มันสู้อยู่นั่นเลยดีกว่า อยู่นี่มันมีแต่สัตว์หนีอ่ะกระทืบ เอาแล้วทำไมมันไม่โดนหรือไงวะทำไมมันตีไม่ได้วะ อ๋อสัตว์เลี้ยงผมเอง <laughs> ผมปล่อยให้มันเดินเล่นอิสระนะครับเจ้าตัวนั้นมันจะได้ฟาร์มให้ผมโอเคเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นเราไปสร้าง เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านแล้วไปทำอย่างอื่นกันดีกว่าไป
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในทะเลซึ่งเป็นที่อยู่ของ สัตว์น้ำอันตรายมากมาย
จะเก๊กเสียงทำไมเนี่ยโอเคเดี๋ยวขึ้นไปก่อน ออกซิเจนจะหมดตอนนี้ผมกำลังไปถ้ำใต้น้ำเพื่อไปเอาคริสตัลมาใช้ในการทำกระจกนะครับ ผมจะต่อเติมบ้านแล้วก็สร้างบ้านให้ใหญ่กว่าเดิมตอนนี้ไม้อะมีละ ถ้ำนี้ก็คือพิกัด70 71นะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย แล้วก็มุดลงไปข้างใต้ แหลกจัง แล้วก็ ฟึบขึ้นมาเอ๊ะนี่ไง เห็นปะเอ้ย เดี๋ยวมันอาจจะเงาไปนิดนึง เดี๋ยวผมปรับเป็น low ให้ ถ้า low เนี่ยมันจะไม่มีเงานะครับผม แล้วมันจะสว่าง นี่อ่ะ อ้าว คริสตัลกูอะ มันเป็นถ้ำเล็กนะครับผม มันเลยมีแค่นี้ว่ะ ถ้าเกิด ไม่ใช่สิ ที่ผมจะมาเก็บคริสตัลไปทำกระจกแล้วก็ไปทำฟาร์มนะครับ ถ้าเกิดเราปลูกพืชเนี่ย ไว้ใน คล้ายๆว่าไงอ่ะ ไว้ใน medium หรือสถานที่ position เนี่ยที่มันเป็นกระจกเนี่ย มันจะทำให้พืชผลโตไว ซึ่งต้น amber ที่ผมปลูกไป EP ที่3นี่ไม่ค่อยจะออกผลเลยนะครับ ต้องสร้างในนี้แล้วก็ต้องขยายพันธุ์พืชให้ใหญ่กว่าเดิม โอเค สำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรค่อยมาติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมน่ารักทุกคนเลยไปเจ้าโลมา เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันแล้วไปยังถ้ำใต้น้ำถ้ำต่อไปกันเถอะ